วันนี้พาคุณลูกค้าแวะเวียนเข้ามาชมแปลงที่ดินแปลงเล็ก ติดเลค วิวโค้งน้ำนะคะ มองเห็นกรีนกอล์ฟสวยๆค่ะ ที่ดินแปลงงามแปลงเล็กในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ สุวินทวงศ์ 96 นะคะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขายให้คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้นะคะ เป็นแปลงที่ดินวิวงามๆวิวสนามกอล์ฟมองเห็นกรีนกอล์ฟสวยๆนะคะ ที่ดินติดโค้งน้ำนะคะ ติดเลคนะคะ ขนาดแปลงที่ดินเริ่มตั้งแต่ 162 ตารางวา ไปจนถึง 214 ตารางวานะคะ เรามีทั้งสดและผ่อนนะคะ แต่กระซิบบอกคุณลูกค้าดังๆนิดนึง แปลงผ่อนของเราตอนนี้ใกล้หมดแล้วค่ะนะคะ เหลือเพียง2แปลงสุดท้ายนะคะ แต่เรายังมีแปลงที่ดินเป็นที่ดินเงินสดแปลงงามๆนะคะ วิวโค้งน้ำมองเห็นกรีนกอล์ฟอีก5แปลงนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูได้นะคะ ที่ดินแปลงงามตอนนี้ของเรามีโปรโมชั่นทั้งสดและผ่อนนะคะ ที่ดินแปลงเงินสดของเราราคาถือว่าถูกมากสำหรับที่ดินเกรดพรีเมียมขนาดนี้นะคะ 12,000 บาทต่อตารางวา มองเห็นกรีนกอล์ฟวิวโค้งน้ำ ที่ดินปลูกบ้านได้งามๆค่ะ ที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ สุวินทวงศ์ 96 คุณลูกค้าติดต่อมานะคะณจอมบ้านสบายใจ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ